ใครชอบหวานมากหวานน้อย สวัสดีค่ะ Papapha นะคะค่ะวันนี้ Papapha จะมาทำขนมแพนเค้กกันค่ะ มาค่ะก่อนอื่นเราก็จะมาตอกไข่กันก่อนเลยนะคะ นี่เป็นยังไงล่ะโอ้โหไข่เป็ดคือแบบ ส้มมากนะแดงมากเลยนะคะนี่เป็นไข่เป็ดกับไข่ขาวนะคะไข่แดงกับไข่ขาวเนาะเดี๋ยวเราจะทำการแยกไข่แดงออกมาก่อนนะคะเพื่อที่จะตีเฉพาะไข่ขาวเนาะเวลาเราทำขนมเราก็จะอย่างนั้น อันนี้ค่อนข้างที่จะเอาออกมาได้อยู่นะเนี่ยเพราะว่ามันเป็นไข่ลูกใหญ่ค่ะทุกคนแดงออกมาก่อนเลยนี่ เก็บไว้ก่อนนะคะแยกไว้ก่อนเดี๋ยวตีแล้วก็เอามาตั้งหากนะ ต่อจากนั้นนะคะเราทำการตีไข่ขาวนะคะให้ขึ้นฟองค่ะให้ฟูเลยนะ นี่ค่ะทุกคนเราตีไข่ขาวจนขึ้นฟูฟอกอย่างนี้แล้วนะคะก็จะเอาแป้งเค้กนะเนื้อละเอียดใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไปประมาณสักหนึ่งคัพนะคะใช้ที่กรองด้วยค่ะเนื้อจะได้ละเอียดละเอียดเนาะ ก็ค่อยๆเขย่าเขย่าค่ะให้ตัวแป้งออกมาแบบนี้นะคะมันจะละเอียดเหมือนน้ำตาลไอซิ่งเลยค่ะทุกคนแบบนี้นะค่อยๆทำค่ะ นี่นะเราก็ขอแป้งจนหมดเลยนะทุกคนอ่าเห็นไหมเนื้อละเอียดมากๆทุกคนแล้วก็นี่คนแป้งกับกาวให้เขาเข้ากันเอ้ย <laughs> คนแป้งกับไข่ขาวให้เขาเข้ากัน <laughs> ปลาผ่าหลุดเลยเห็นปะ ปลาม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 า หลุดเลยค่ะปลาผ่า อาย อุตส่าห์จะแกล้งกันซะหน่อยไม่รู้ใครแกล้งใครนะเนี่ยพี่ผา ทำอย่างนี้ไม่ได้ พอเป็นแบบนี้แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะใส่ไข่แดงลงไป ไข่แดงจงบอกข้าเถิดไข่งามเลิศในปัตตภีนี้ เราไม่ได้ตีไข่แดงนะคะเราใส่ไปเพียวๆเลยค่ะว้าย ไข่แดงบอกฉันอยู่นานแล้วนะฉันก็ต้องแตกตัว อ่าคนคนไข่แดงลงไปในไข่ขาวค่ะ นี่ไข่แดงเค็มวะเนี่ยพี่พาทำไมมันดูแข็งๆ ไข่แดงเค็มก็มาทุกคน นี่ทุกคนได้แล้วเราก็จะใส่กลิ่นวานิลาลงไปนิดนึงนะคะให้แพนเค้กของเราหอมฟุ้งฟิ้งค่ะประมาณสัก หนึ่งฝาค่ะทุกคนนี่ใส่กลิ่นวานิลาลงไป คนเลยอุ้ยหอม นี่ก็จะเริ่มเปลี่ยนสีนะคะเป็นเนื้อแพนเค้กที่เราต้องการจริงๆป้าพาอยากได้เนื้อไม่ไหม้ตอนที่ทำเสร็จแล้วเนาะ แทด้าทุกคนตอนนี้เราก็อบแพนเค้กเสร็จแล้วนะคะ หน้าไม่ไหม้กันทีเดียวเชียวเนาะ มาเดี๋ยวเราก็จะมาใส่ตัว ก้อนเนยกันนะคะ ทำให้เขาเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ โอเค ก้อนเนย ใส่ก้อนเนยลงไปเลย โอ้โห ยิ่งเหมือนเข้าไปใหญ่เลยค่ะ Papapha เลิศมากๆเลยนะคะ เราก็อาจจะใส่น้ำผึ้งนิดหน่อยเนาะ เดี๋ยวเราเทน้ำผึ้งหน่อยละกัน ราดน้ำผึ้งเนาะ ใครชอบหวานมากหวานน้อยก็ราดได้เลยนะคะ เลิศไหมทุกคน อร่อยค่ะ เลิศจริงจังค่ะพี่พา โอ้โห แพนเค้กก้อนนี้ ใครจะเป็นผู้โชคดีลองชิมก่อนค่ะ <laughs> มาเลยนะคะ มาลองชิมกันเลยนะคะ ดูสิ ไหน แพนเค้กสลามค่ะ แพนเค้กสลามก็มาพี่พา ไหน นี่นี่เห็นปะ เลิศค่ะ เลิศมากอะไรมากนะคะ ดูสิ แล้วดูสิสลามเนื้อดีสุดๆเลย แล้วก็เหมือนมากๆเลยนะคะ อบขนมกันนะคะวันนี้ไม่ได้ทำสลามขนมนานมากเนาะ ส่วนมากก็จะเป็นพวกแพนเค้ก คัพเค้ก แล้วก็พวกโดนัทอะไรอย่างนี้นะคะ คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะ ทำให้ดูเนาะ ถ้าไงคลิปนี้พาพาไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอน คลิปนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย จุ๊บๆ